สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าพ่อไหวสิมาแบ่งปัน อ่ายินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง อ่าพ่อไหวคนเดิมนะครับเนาะ บัดนี้พ่อไหวก็สิมาแบ่งปันให้นะครับนอนตื่นสายครับมื้อนี้เมื่อคืนบ่ได้นอน อ่าเว้า ไปให้ฟังเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเมื่อคืนครับ เป็นหยังคือบ่ได้นอน นอนอยู่บ้านนอนอยู่ซื่อซั่น อ่าพ่อไหวนอนดึกจักหน่อยครับนอนดึกจักหน่อยเพราะว่าโหลดวิดีโอเฮ็ดคลิปวิดีโอลงไปเนาะครับเนาะ อ่าพอเฮ็ดคลิปวิดีโอลงไปก็นอนประมาณ สี่ ห้าทุ่มกว่านะครับเนาะ อ่าพอนอน มันคือมันเป็นน้ำนอนดึกก็บ่ฮู้เป็นน้ำจังไดก็บ่ฮู้คือกันเนาะอ่าครับพ่อไหวก็เลย นอน ลงไปหลับลงไป ประมาณจักคือสิประมาณจักชั่วโมงหนึ่งหรือใดนี่แหละครับ ก็เลยฝันครับ ฝันเห็น เด็กน้อยผู้หญิงครับเด็กน้อยผู้หญิงมาหา ว่าพ่อพ่อหนูมาอยู่นำพ่อจะโดดแล้วว่าซั่นเอ้า มาอยู่ตะเหิงว่าซั่น ก็ เอ้า หนูบ่แม่นกุมารทองเด้ว่าซั่นว่า หนู เป็น กุมารีว่าซั่นเอ้า หน้าตาเอ้าอีหล่าพ่อคือเคยเห็นตู่อยู่ว่าซั่นว่า ว่า เอ้าก็เห็นตัวว่าซั่นหนูอยู่นำพ่อตลอดแหละแม่ว่าซั่นเอ้ามาอยู่นำพ่อตะเหิงว่าซั่นว่าตัวเป็นลูกผู้ใดล่ะว่าซั่น หนูเป็นลูกแม่อีหยังบุ จำชื่อบ่ได้ครับเพราะว่าครับเป็นคนลืมๆเนาะแม่อีหยังบุ เป็น กุมารีว่าซั่นเอ้ากุมารีทางไหนล่ะว่าซั่น โตคือบ่ไปหาแม่โตว่าซั่น อัน อย่ามาอยู่นำพ่อเด้ออย่ามาหันอยู่นำตาเด้อว่าซั่นพ่อพ่อไหวเพิ่นเอิ้นตาเนาะครับเนาะครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่หั่น เอาบ่ต้องเอิ้นหนูตาก็ได้บ่เอิ้นหนูก็ได้ว่าซั่นว่า อ่า เอิ้นชื่อหนูก็ได้ชื่ออีหยังเนาะพ่อไหวก็จำเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อไหวคิดจะเข้าก่อนเด้อครับเด้อคิดได้สิบอกชื่อดอกลืมลืมชื่อ ว่าเป็นกุมารีว่าซั่นบ่แม่นกุมารทองว่าซั่นเอ้าอีหยังเนาะบัดนี้ว่า ก็เลยว่าไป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 หาแม่ตัวว่าซั่น หาแม่เจ้าว่าซั่นแม่เจ้า อยู่ไสไปหาเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นสินำหาเด้อว่าซั่นว่า อัน หนูบ่ได้อยู่นำแม่โดนแล้วว่าซั่น หนูสิมาอยู่นำพ่อตลอดไปซั่นโอ้ยอย่ามาอยู่นำพ่อเด้อพ่อบ่มีเงินมีทองเลี้ยงเด้ว่าซั่นดอกเออ บ่มีเงินมีทองเลยอยู่ตัวผู้เดียวเงินทองก็บ่มีทุกข์ว่าซั่นเออทุกข์ แต่ค่าน้ำมันสิไป หาหวยหาเลขก็บ่มีว่าซั่นว่า เอาเว้ากับอันอีหลาน้อยเนาะครับเนาะอัน มันเว้ากุมารีว่าซั่นว่าชื่อกุมารีว่ากุมารี เอ่ออัน เพชรเอียง เพชรเพชรนี่แหละจักเพชรเอียงจำชื่อบ่ได้ครับเออค่อยจำชื่อบ่ได้เด้อ เดี๋ยวนะคันนึกชื่อออกสิบอกเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้เว้าไปก่อน บัดจิวาน บ่อน บ่บอกบ่ลองบ่บอกให้ฟังเนาะครับเนาะพอไว้สิเอาแบ่งปันมาจักสิแม่นจริงหรือบ่แม่นเด้อครับเด้อคือความฝันเนาะครับเนาะ คือความฝันความฝันก็คือความฝันความฝันนี่มันสิ่งบ่แน่นอนเด้อครับเด้ออ่าบ่มันเป็นจริงก็บางครั้งก็เป็นจริงบางครั้งก็บ่เป็นจริงเนาะเอออันนี้พอพ่อไหวก็เอามาแบ่งปันให้กับอ่า เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามพ่อไหวมาตลอด อ่าเรื่องกุมารทองครับอ่ากุมารทองอ่าเปียง คือมาเว้านี่ก็เพิ่งมันก็เพิ่งฝันเนาะครับเนาะไม่เอามาไว้กลับมาสองสองสามมื้อแล้วครับ เออ มาเอามาไว้กับพ่อไหวสองสามมื้อแล้วก็ให้กินน้ำแดง บอกสิไปไสมาไสก็ให้กินน้ำแดงทุกมื้อแล้วครับเนาะ แล้วก็น้ำแดงให้ทุกมื้อขึ้นรถไปก็บ่ฝันหยังเนาะครับตั้งแต่มาอยู่เมื่อมีฝันมื้อแรกๆก็บ่คิดว่ามันเป็นความฝันล่ะเพราะว่าอ่ามันนอนดึก เออเมื่อคืนนี่ ก็ก็เลยมาฝันต่อฝันต่อก็พอไว้ก็มาแบ่งปันให้ฟังนะครับเด้อก็ ฟังไปเนาะครับพิจารณาใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับนะครับเด้อความฝันคือความฝัน พอฝันแล้วพ่อไหวก็บอก บ่ให้มาอยู่นำ บ่ให้มาอยู่นำ ก็เลย ก็เลยไล่กลับไปครับไล่กลับไปไปอยู่แม่อยู่ไสพี่น้องอยู่ไสมันสิเป็นความผิดย่านเขาว่าในความฝันน่ะย่านเขาว่าไปลักลูกเขามานะครับเนาะมัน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 ความฝันแบบนี้เนาะมันบ่เคยฝันจังซี่เที่ยครั้งแรกที่ที่จำความฝันได้แน่จำบ่ได้แน่ ไล่เข้าไปพ่อไหวก็เลยตื่น ตื่นเข้าห้องน้ำอีกประมาณจักตีหนึ่งตีสองนะครับตีหนึ่งแหละหลับมันบ่ได้เนาะหลับบ่หลับคือบ่หลับนี่ครับมันครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ ก็เลย ไปเข้าห้องน้ำก็เลยกลับมามานอนต่ออีกครับมานอนต่ออีกนะอันนี้ฟังเอาไว้นะครับเด้อใส่วิจารณญาณการรับชม อ่าเพราะว่ามันเป็นฝันครึ่งบ่ฝันครึ่งจักสิแม่นจริงหรือบ่แม่นจริงเนาะอ่าเอาไว้กับว่าแบ่งปันให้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  เอฟ ซี กับทุกคนเอาไป ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ ก็เลยมา รับ กลับมารับมานอนอีก ก็มาเอาก็ฝันแบบเข้าเก่าอีกครับคือฝันคือบ่ฝันนะครับ มาหาพ่อไหวอีกเอา มาเถียงสิอยู่นำว่าซั่นว่า ก็บอกว่าบ่ให้อยู่บ่มีเวลาสิเลี้ยงเนาะครับเนาะเออ คันที่อยู่ก็ อยู่ได้แต่บ่มีเวลาสิเลี้ยงแต่บ่บ่ดูแลเด้ก็พ่อไหวก็ว่าจังซี่พ่อไหวว่าบ่ดีบ่มีเวลาดูแลเพราะว่าพ่อไหวไปเฮ็ดคลิปลง YouTube มันบ่มีเวลาอยู่บ้านเออ ก็เลยว่า เป็นลูกผู้ใดก็กลับไป ก็สิไปแจ้งตำรวจนะครับพ่อไหวว่าสิไปแจ้งตำรวจให้ให้ตำรวจ อ่าประกาศหาญาติเขาเนาะครับเนาะแล้วก็ฝันนะสิไปแจ้งตำรวจอ่า ก็ มาโยมพ่อไหวบัดนี้บ่ยอมสิอยู่นำครับ ตื่นอีกครับแป๊บเดียวก็ตื่น ก็ห่วยมันหยังเนาะเห็นว่า ก็เลย นอนบัดนี้ตื่นขึ้นมาบัดนี้ พ่อไหวก็เอ้ยมันบ่แม่นความจริงหรือคือความฝันว่าซั่นว่าก็ว่าเจ้าของฝันเนาะครับเนาะมันบ่แม่นความจริงคือเป็นของเจ้าของกินกาแฟหลายมันมันตื่นมันสะเดือดดูนะเว้าซื่อเออ ก็เลย นอนอีกบัดนี้ครับ นอนอีกมาอีกครับ มากวนพ่อไหวอีกเบิดเห็นว่าเบิดคืนมาทำไม ก็บ่แม่นหยังหรอกครับมากวนสิมาบังคับสิไปอยู่นำนี่แหละอยู่บ่สิบ่ไปไสมาไสสิมาอยู่นำนี่แหละก็เลยว่าเอ้าบัดนี้คิด ตอนนี้คิดถึงคุณเล็กครับคุณเล็กที่อยู่กรุงเทพที่โทรมาหานะครับนะก็เลยว่าจะให้คุณเล็กเอาไปเลี้ยง พ่อไหวก็เลยว่า กำลังว่าจะโทรหาคุณเล็ก ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ไปอีกเอ้า ไม่ไปอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ไปอีก ก็พอ อ่า คือก็จะประมาณตีสี่ตีห้าแหละพ่อไหวก็ไม่ได้นอนครับไม่นอน ถูกกวนนะครับกวนทั้งคืน มาไม่มาลักษณะหนึ่งก็มาลักษณะหนึ่งมาแบบมาแบบ มาแบบเด็กก็มามาแบบอ่าเป็น เป็นสาวๆก็มานะครับเป็นสาวๆก็มาอ่าแต่สาวๆเรา อ้วนจ้ำม้ำนะครับนะเป็นคนเป็นผิวดำผิวดำนะครับไม่ใช่ผิวขาวแต่เป็นเด็กก็จะเป็นคนผิวขาวหน่อยนะครับ เป็นเด็กขาวๆหน่อยนะ รูปร่างขาวๆหน่อยเป็นคนผิวขาวหน้าตาก็ดีไม่ใช่ผมจุกนะครับไม่ใช่ผมจุก เป็นเด็กผู้หญิงนะครับไม่ใช่เด็กผู้ชายอ่าอันนี้พ่อไหวเล่าให้ฟังนะครับเนาะอาจจะจะเชื่อไม่เชื่อก็นี่ในความฝันของพ่อพ่อไหวครับ พ่อไหวฝันแบบนี้พ่อไหวก็เลยเล่าให้ฟังแบ่งปันให้ฟังนะครับ พอจะสว่างเนี่ย มาหาพ่อไหวพ่อไหวก็เลยบอกว่ามาอีกนะครับก่อนสว่างก็จะหลับอีกหลับอีกชุดหนึ่งครับ บอกมาบอกว่าจะอยู่ด้วย ไม่มีเงินก็จะให้เหมือนกันเอ้าให้ให้แบบไหนเอาเงินมาจากไหนมาให้พ่อไหวเลยถาม มันจะเป็นการหลอกลวงเนาะก็กลัวนะครับกลัวกลัวกลัวเป็นการหลอกลวงเอาเอาลูกของคนอื่นมานะครับนะ ก็เลยบอกว่า มาบอกพ่อว่า สิบแปดครับ สิบแปดตัวเดียวครับ พ่อไหวไม่เชื่อนะครับพ่อไหวไม่เชื่อเพราะว่ามันเคยมีผีมาหลอกพ่อไหวให้พ่อไหวซื้องวดก่อนก็ซื้อสิบเก้าครับอ่าไปซื้อสิบเก้าหมดตั้งเยอะแยะเลยครับแต่ตัวนี้ไอ้สุดท้ายนี่ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาเนี่ยพ่อไหวก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นมานะครับ มาบอกว่าพ่อ เออตา หนูเรียกพ่อนะ เออหนูเรียกพ่อให้หนูอยู่ด้วย เออ อายุสิบแปดปี เออ โอ้ไม่ใช่ หนูอยู่ครบสิบแปดวัน เออใช่ใช่ครับ หนูอยู่ครบสิบแปดวัน แล้วจะมี มีแม่ โทรมาหา โทรมาหานะครับ พ่อ แล้วหนูก็จะไปอยู่กับคนนั้น ว่างั้นนะครับบอกพ่อไหวบอกงั้นครับไม่ใช่ว่าบอกบอกเลขสิบแปดนะครับบอกว่าอยู่ครบสิบแปดวันตั้งแต่วันนี้ไปนะครับตั้งแต่วันนี้ไปคืนนี้นะครับคืนนี้ก็วันที่วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับ จะอยู่อีกสิบแปดวัน จะมีคนโทรมาหาพ่อ จะมีคนให้โชคให้ลาภพ่อเอา ก็ พ่อไหวก็งงครับ จะมีใครมาก็มีแต่คนเล็กคุณเล็กที่โทรมาหาพ่อไหวนะครับว่า คุณเล็กจะโทรมาหา ไม่ใช่ พ่อก็ ก็นึกในใจนะครับไม่ใช่แกว่าครับพ่อนึกในใจนะครับไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดก็เลยว่า ไอเด็กผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ไม่ได้เท่านั้นว่างั้นเอ้า อะไรไม่ได้เท่านั้นพ่อเลยงง พ่อเลยงงนะครับว่าอันนี้ก็เล่าแบ่งปันความฝันให้ฟังนะครับ จะได้มากกว่านั้นว่างั้น เออ จะได้มากกว่านั้นวะ นี่ถือลอตเตอรี่สบอหรอวะสัน <laughs> ได้หลายกูหันเนาะครับสิถือลอตเตอรี่สบอท่านว่าเออ พ่อไหวก็เลยโอ้ตายแล้ว ไม่เชื่อนะครับพ่อไหวไม่เชื่อนะครับคือความฝันก็คือความฝันจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจะเป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้างนะครับความฝันคือความฝันพ่อไหวแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับอย่ามาเชื่อพ่อไหวนะครับความฝันก็คือความฝันนะครับพ่อไหวก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมคือไม่อยากจะให้ งมงายเท่างมงายเท่าไหร่ครับ <laughs> คำว่าไม่ให้งมงายเท่าไหร่นี่ก็คือให้มีนิดๆนะครับ อย่าอย่าไปทำอย่าไปอย่าไปมากครับนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าจะอยู่กับพ่อไหวอีกสิบแปดวันและจะมีคนโทรมานั่นแหละถึงจะเป็นแม่คนที่แท้จริงของหนูว่างั้นหนูจะไปอยู่กับเขาว่างั้นไอ้ช่วงนี้ หนูจะอยู่กับพ่อก่อน พ่อหนูก็รู้ว่า พ่อ จนไม่มีอะไรนะครับมีหนี้มีสินมาก อีกสิบแปดวัน จะมีคนโทรมาหาพ่อ หนูจะไปอยู่กับคนคนนั้นว่างั้น จะจะเขาบอกว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายนะโทรมาหานะเพราะว่าเขา เอ้ย เออผู้หญิงผัวเมียครับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงจะโทรมาแต่เขาคนนั้นเขาจะมีผัวนะฮะเขาจะชอบเด็กผู้หญิงเขาว่างั้นหนูจะไปอยู่กับคนนั้นหนูจะมีพ่อนะครับทั้งมือแม่เขาว่างั้นเออเออเออจำได้แล้วจำได้แล้วอ่า อ่าแก้วเพชรเออใช่แล้วครับใช่ไหมชื่อว่าแก้วเพชร กุมารีแก้วเพชรครับ อ่ะกุมารีแก้วเพชรนะครับจำชื่อดีๆนะครับอ่าจำชื่อดีๆพอไว้ก็บางทีก็ลืมนะครับแก้ว แก้วเพชรแก้วมณีวะ ก็ เพชรแก้วแก้วนี่แหละครับแก้วแก้วนะเอาเอาเอาเป็นว่าแก้วเพชรไปก่อนนะครับถ้าจำได้เดี๋ยวจะบอกอีกทีหลังนะครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับไม่ไม่ให้อันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆแบ่งปันไปให้นะครับแบ่งปันไปให้เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะว่าพ่อไหวนี่อุบเอาไว้พ่อไหวไม่ได้อุบเอาไว้นะครับแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับว่าบางคนก็เชื่อไปทางกุมารทองกุมารีหรือไอ้ไอ้ส้มฉุนหรือว่า อะไรไอ้ไข่ไปอย่างนั้นนะครับไหมอ่าบางคนก็จะมีมีเซนส์ไปทางนั้นนะครับส่วนพ่อไหวไม่มีเซนส์ทางนี้พ่อไหวก็บอกว่าไม่ให้อยู่แต่จะขออยู่กับพ่อไหวแค่สิบแปดวันนะครับอ่าพ่อไหวย้ำอยู่แค่สิบแปดวันนี่ไม่ใช่บอกหวยบอกเลขนะครับคือความฝันบอกว่าเขาจะอยู่กับพ่อไหวแค่สิบแปดวันและจะมีคนโทรมาหาเออ แล้วแต่พ่อจะพิจารณาจะให้หนูไปหรือไม่ให้ไปเออถ้าพ่อให้ไปหนูก็ไปแต่ว่าจะมีคนโทรมาหาเป็นผัวเมียคู่หนึ่งเขาชอบเด็กนะครับ อันนี้นะครับ ถึงจะเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของหนู เพราะว่า เขาจะมีเวลาดูเขาว่างั้นนะครับนะอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมพ่อไหวก็ แบ่งปันให้เป็นแนวทางออกไปนะครับ จะ ถ้ามีโชคก็จะได้กันทุกคนนะครับนะถ้า ถ้าเกิดว่าเขามาหลอกลวงเรา ตอนนี้ พ่อไหวก็ไม่เอาอยู่นะครับจะเอาไปไว้ที่วัดเลยนะฮะ ถ้าเขามาหลอกลวงเรานะครับพ่อไหวไม่ชอบคนหลอกลวงเพราะว่าพ่อไหวเนี่ย รักษาศีลห้ามาตลอดไม่เคย ศีลห้าไม่เคยขาดนะครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับนะ ให้ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับนะเป็นความฝันครั้งแรกที่ผมไว้ฝันแบบว่าเหมือนจริงนะครับเหมือนจริงแต่มันไม่ได้หลับได้นอนจริงครับพอไหวถึงนอนวันนี้นอนตื่นสายครับหกโมงกว่าครับนอนตื่นสายเพราะว่ามาหลับช่วงเช้าประมาณตีห้ากว่าๆนะครับนะเอาอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ พอไหวก็ ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไหวทุกคนจงมีโชคมีลาภมี หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีแต่โชค ตลอดตลอดไปไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะครับให้ตลอด ชีวิตเลยครับโชคลาภจงมาเกิดตลอดชีวิตถ้าใครมี ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงถ้าใครมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงานการงานธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างจะเริญรุ่งเรืองตลอดกาลและนานเทอญสาธุสาธุสาธุ